ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรรา พระธาตุขามแก่นจงอางคร่างสอดแจงภรรยาท่านผู้นำค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ ภายในบริเวณบ้านพักกันแล้วกันนะคะ หลังจากที่คุณผู้ชมนะคะ ขอมานะคะ มากมายหลากหลายซะเหลือเกินนะคะ ว่าถ่ายบริเวณภายในบ้านพักให้เบิ่งแน่ว่ามีความเปลี่ยนแปลงอิหยังแน่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ แต่ว่ามุมทางพุ่นยังบ่ทันเรียบร้อยปานใดนี่ แต่ว่าอันปลูกอันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปลูกต้นไม้เรียบร้อยแล้ว เหลือเก็บความทำความสะอาดค่ะ แล้วก็บริเวณทั่วไปนะคะ ถ่ายมาจากประตูแล้วว่าหนึ่งหันนี้นะคะ นี่ เห็นบ่ค่ะ เริ่มเป็นสัดเป็นส่วนขึ้นแน่แล้วค่ะพี่น้องค่ะนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็ รออยู่ค่ะ รอช่างมาเก็บรายละเอียดให้อยู่ เพราะว่าช่วงนี้อันช่างบ่ว่างค่ะ ช่างไปเกี่ยวข้าวหมดค่ะ ก็เลยบ่ทันได้เต็ม 100% ปานใดค่ะพี่น้องค่ะนะคะ ก็จะมี นี่เห็นบ่ ก็จะมีแบบว่า กองเศษกองอิหยังอยู่นะคะ เพราะว่า รอช่างอยู่ค่ะ ช่างเพิ่นไปเกี่ยวข้าวค่ะ เดือนนี้เพิ่นบ่ค่อยว่างค่ะ ช่วงนี้เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเนาะ เกี่ยวข้าวไผมันเนาะ ช่างเพิ่นก็เลยหยุดงานซะก่อนค่ะ เลยหยุด นะคะ หยุดการแบบว่า ทำงานไว้ซะก่อนนะคะ พื้นเฮาก็เทยังบ่แล้วค่ะ เหลืออีกมุมพุ่นค่ะ มุมหน้าหอยิงค่ะ เหลืออยู่บริเวณหน้าหอยิง นิดหน่อยค่ะ ประมาณคิวหนึ่ง ประมาณคันครึ่งค่ะ หรือประมาณคันหนึ่งค่ะ รถปูนอีกคันหนึ่งก็คงจะเรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้ก็เดี๋ยวจะมาตัดแต่งกิ่งแล้วก็ ใส่ปุ๋ยใส่อิหยังเข้าไป เพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ หม่องนี้ก็ตากข้าวค่ะ เพิ่งเก็บค่ะ เพิ่งเก็บข้าว เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่แหละค่ะ มื้อนี้บ่มีผู้อยู่บ้านค่ะ บ่มีคนอยู่บ้านเลยนะคะ มื้อนี้นะคะ เพราะว่าเพิ่นไปทอดกฐินนะคะ สาวจงอางก็ไปไสบ่ได้ค่ะ ต้องเฝ้าบ้านค่ะ บ่มีเห็นบ่ เด็กน้อยก็บ่อยู่เลย บ่มีคนอยู่เลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นไปทอดกฐินที่สกลนครนะคะ หม่อง หม่องหลวงพี่หม่อม หม่องหลวงพี่หม่อมพงศกรเพิ่นไปบวชเนาะ วัดหลวงพี่หม่อมพงศกรเพิ่นไปบวชนะคะ เพิ่นพากันไปทอดกฐินหมดนะคะ เพิ่นก็เลยบ่มีคนอยู่บ้านค่ะ นะคะ สาวจงอางก็เลยต้องได้เฝ้าบ้านค่ะ ต้องได้ดูแลบ้านนะคะ บ่มีผู้ใดอยู่บ้านเลยค่ะ สาวจงอางอยู่บ้านนะคะ เฝ้าบ้านค่ะ เบิ่งเฮือนเบิ่งซาน เกียหมูเกียหมาค่ะ ดูแลความเรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เลย ก็บ่ได้ไปนำเพิ่นค่ะ เพิ่นไปตั้งแต่ตี 4 พู้นค่ะ นี่ อันนี้เวทีของเฮา บริเวณเวทีของเฮา อันนี้น่าจะเป็นอิหยังนี่ เกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ ล่ะมั้งนี่ ผลิตภัณฑ์อิหยังบุนะคะ น่าจะเป็นลำโพงหรืออิหยัง หรือเครื่องใช้อิหยังต่างๆ เกี่ยวกับการไลฟ์สดนี่ล่ะค่ะ นี่พี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะนะคะ บ่มีผู้อยู่บ้านดอกค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็จะเงียบๆ แหน่ค่ะ เพราะว่าเพิ่นไปทอดกฐินหมดเนาะ สาวจงอางก็เฝ้าบ้านค่ะ ดูแลบ้านค่ะ ได้โอกาสก็เลย คุณผู้ชมขอมาก็เลยมาถ่ายให้คุณผู้ชมเบิ่ง บ้านใหญ่ก็เงียบสงบคือกันค่ะ เงียบหมดค่ะ หอหญิงหอชายเงียบหมดค่ะ เพราะว่าไปกันเกือบจะหมดเนาะค่ะ ไปเกือบหมดเนาะค่ะ ไปเกือบหมด ไปเกือบหมดเนาะ ก็เลยบ่มีผู้อยู่บ้าน บ่มีผู้อยู่หอเนาะ บริเวณนี้ค่ะ ช่างเพิ่นหยุดงานค่ะ ช่างหยุดงานบ่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่าเพิ่นไปเกี่ยวข้าวค่ะ เพิ่นไปเกี่ยวข้าวไผมันค่ะ ก็เลยหยุดงานค่ะ เดือนนี้ก็เลยบ่ได้ทำงานต่อนะคะ เพราะว่าช่างขออนุญาตหยุดงานค่ะ ไปเกี่ยวข้าวค่ะ ก็เลยต้องพักไว้ซะก่อนนะคะ นี่ เหลือบริเวณนี้ค่ะ ที่ยังบ่ทันเทปูนค่ะ เหลือแค่นี้ล่ะค่ะ ประมาณรถเครื่องเนาะ อาจจะเป็นรถเครื่องเนาะ ก็คงจะแบบว่า นี่แหละเนาะพี่น้อง เหลืออยู่นี่ บริเวณหน้าหอหญิง ที่แบบว่ายังบ่ทันได้เท เพราะว่าช่างเพิ่นหยุดงานค่ะ เพิ่นไปเกี่ยวข้าวเพิ่น แล้วข้าวแล้วน้ำแล้ว เพิ่นจั่งสิมาเฮ็ดให้ต่อ กะไปเก็บผลผลิตซะก่อนค่ะ นี่ เห็นบ่ เทปูนเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเพิ่นก็จะมาเก็บรายละเอียด หลังจากเทปูนหม่องนี้เสร็จแล้วก็จะมาเก็บรายละเอียด ทำความสะอาด เก็บขยงขยะอิหยังที่ขยะจากการก่อสร้างนะคะ ส่วนขยะมูลฝอยต่างๆ เฮาก็เก็บทุกอาทิตย์ค่ะ ก็ให้ลูกๆ เก็บทำความสะอาดทุกอาทิตย์ค่ะ เผาทุกอาทิตย์นะคะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีผู้อยู่เลย เบิ่งแหน่ มิดอิ่มซิมค่ะ เดี๋ยวจะได้ทำความสะอาดขนาดใหญ่ เพราะว่าคันจะทำตอนนี้ก็คงจะบ่ไหวเนาะ เพราะว่าต้องรอให้ช่างเพิ่นแล้วก่อน เดี๋ยว เพราะว่าก็จะมีขยะเกี่ยวกับอุปกรณ์ในการก่อสร้างคือเก่าน่ะพี่น้อง เพราะว่าคือจั่งว่านั่นล่ะ มันบ่แล้วเนาะ คันมันแล้วปุ๊บ เราก็จะได้เคลียร์บ้านเทื่อเดียวเลยเนาะ ก็รอเคลียร์บ้านเทื่อเดียวเลยนะคะ สาวจงอางก็ดูแลเป็ด ดูแลไก่ ดูแลหมู ดูแลหมาค่ะ บ่มีผู้อยู่จักคนค่ะ มื้อนี้แดดดี ว่าสิซักผ้า ผู้ใดบุมาตากแล้วนี่ มื้อนี้แดดดีดี สาวจงอางว่าสิซักผ้า ผู้ใดบุซักผ้ามาตากนี่ แดดดีคักมื้อนี้ นี่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งค่ะ บ่มีผู้อยู่บ้านค่ะพี่น้องมื้อนี้ เงียบสงบคักพุ้น มิดอิ่มซิม แดดดีดี เบิ่งแหน่ลานตากข้าวพี่น้องเอ้ย พี่น้องป้องปายเพิ่นก็มาขออนุญาตตากข้าวค่ะ เห็นบ่รถบัสไป ออกไปแล้วรถบัส ปกติรถบัสจะจอดอยู่นี่เนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นพากันไปถวายกฐิน ไปทอดกฐิน หม่องอันวัด หม่องวัดหลวงพี่หม่อมเพิ่น หลวงพี่หม่อมพงศกรเพิ่นไปบวชนะคะ จังหวัดสกลนคร เพิ่นพากันไป สาวจงอางบ่ไปค่ะ สาวจงอางดูแลบ้านค่ะ ต้องทำหน้าที่ดูแลบ้านค่ะ นะคะ นี่ กำลังสิไปหากินข้าวกินน้ำค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ นี่เฮามาพ้อแล้วค่ะ สองสาวค่ะ อ๋อ สามพุ้นตัวนี้ เหลืออยู่สาม สี่คนตัวนี้ เฮือนหลังนี้เหลือสี่คน ห้า เหลือเฮือนหลังนี้ห้าคน น้องแฟร์ ชวันวิทย์ค่ะ พี่น้องค่ะ
เหลือหกคนค่ะ
เนาะ คุณแม่นยี่แน่ค่ะ เหลือหกคน หอพุ้นนั่นเหลือสอง
หอนี้เหลือสี่
เออ นี่แหละพี่น้อง เงียบคักมื้อนี้ เออ บ้านเป็นของเรา มื้อนี้บ้านเป็นของเราเนาะ หั้นล่ะค่ะ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมกันแล้วกัน ฮักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ ดูแลสุขภาพให้ดีค่ะ พี่น้องค่ะ หนาวแล้วค่ะ เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ฮักพี่น้องสุขุสุขคนค่ะ เดี๋ยวสาวจงอางจะไปกินข้าวแล้วนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ขอบคุณทุกการรับชม ฮักพี่น้องสุขุสุขคนจ้า